สวัสดีแฟนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ที่ตรงมวย Channel ครับอยู่กับผมบังรัตด็อกดาวครับที่เวทีมวยสนามมวยราชดำเนินศึก RWS ราชดำเนินเวิลด์ซีรีส์ครับโอ้โหนัดปฐมฤกษ์ครับ คู่ที่ 3 ของรายการครับมังกรขาวศิษย์แก้วประพลครับจะเจอซาจ๊าดวีนั่มมวยไทยนักชกจากอิหร่านครับ คู่นี้นี่ชกกันในพิกัด 147 ปอนด์ครับ ถือว่าน่าติดตามครับมวยคู่นี้ ซาจ๊าดนี่เป็นมวยจากอิหร่านที่ไม่ธรรมดาครับ ว่านัดแรกปฐมฤกษ์นี่เปิดตัวได้ยิ่งใหญ่อลังการ แสงสีเสียงนี่มาครบครับ โอ้โหถือว่าเป็นเรื่องดีของวงการมวยไทยเราครับ ที่มีรายการดีๆแบบนี้มาจัดอยู่ใน เมืองไทยในบ้านของเราครับ ปล่อยตัวยกที่ 1 ครับ มังกรขาวศิษย์แก้วประพลกับซาจ๊าดวีนั่มมวยไทย 147 ปอนด์ครับ คู่นี้นี่ชกกันในกติกามวยไทยครับ เท่าที่เรียนได้ทราบมานี่ผม กติกานี่ให้คะแนนเป็นยกต่อยกครับ ใครชนะยกแรกก็ชนะเลยครับยกที่ 2 ใครทำได้ก็ชนะไปยกที่ 3 ใครทำได้ก็ชนะไปครับ กติการูปแบบมวยไทยยกต่อยกครับ
ดำดำดำ สีดำ ไอ้
แข้งซ้ายซ้ายกับขวามวยคู่นี้ แข้งซ้าย โอ้โห ลูกดีครับ พลิบตาไม่ได้ครับมวยคู่นี้ครับ โอ้โหซ้ายตวัดก้านคอลูกนี้ ยังไม่โดนจังๆครับ ยังไม่มีปัญหาอะไรสำหรับมังกรขาว ยัดเข่าขวา ขวางหน้าสับศอกซ้ายสับศอกซ้ายไม่ถึงตั้งกำแพงคาไว้กรรมการเห็นทำแล้วถนัดแยกออกมา อย่างขยับเดินครับซาจาดนักมวยจากอิหร่านคนนี้ไม่ธรรมดาครับ เชื่อว่าหลายคนนี้น่าจะรู้จักกันดีครับซาจาดพี่น้ำมวยไทยแข้งขวา หมดยกที่หนึ่งเดี๋ยวตามเกมต่อยกสองครับ
เขาไม่ให้ลงแล้วเขาให้ลงแค่5 คน มันเลย5 คนไงของเรามันเลย5 คนแล้ว นะจังนี้ดีกว่าเห็นชัดกว่านะ
ตามเกมมาต่อบนเวทียกที่สี่ยกที่สองครับ ได้อยู่ได้
ไม่แล้วมีเทรนเนอร์อีกไง
ได้เข้าล็อก โอ้โหหักลูกนี้ครับ ยิ้มแบบเขินๆครับซาจาด ขยับเดิน มังกรขาวแข้งซ้ายเตะไว้ จับ นี่ครับไม่ได้ตั้งใจขอโทษขอโพยไปครับ เมื่อกี้นี่เตะที่กล่องดวงใจครับซาจาด เอาเราขยับเดินเตะขาสับล่าง แข้งขวา แข้งซ้ายคืน แข้งซ้าย แข้งซ้ายโอ้โหสวยครับ จังหวะสาดแข้งของมังกรขาวซาจัด เดิน โอ้โห ลูกนี้ครับมอนยันหลักครับถึงกระเด้งเลยครับ แสงไฟนี่ขออภัยครับเป็นแสงไฟจากเวทีครับแก้ไม่ได้ครับเมื่อกี้ลองแก้แล้ว ขยับเดินซาจัด แข้งซ้ายสวยแข้งซ้าย แข้งขวาคืน หมดยกที่2ครับเดี๋ยวตามเกมต่อยก3ตามเกมต่อยกสุดท้ายครับศึกราชดำเนินเวิลด์ซีรีส์คู่ที่3ของรายการมังกรขาวศิษย์แก้วประพลครับกับซาจาร์ วีนัมมวยไทยครับ ตามสายตานี่ ยังดูไม่ออกครับ แต่ถ้าเอาจริงๆแล้วผมดูว่ามังกรขาวนี่ได้เปรียบอยู่เล็กน้อยครับแต่ว่าไม่มากแข้งซ้าย แข้งซ้าย แข้งซ้ายโอ้ย อย่ารับ เยอะมากเกินไปครับซาจาร์ต้องออกอาวุธบ้าง ปีเล่นกองรัวยกสุดท้ายครับ ดู เอาเลย หมดยกสุดท้ายครับ ขอโทษขอโพยกันไปครับนี่ครับกีฬามวยครับ สู้กันมาตั้งหลายยกครับพอจบเกมนี่กอดคอขอโทษกันครับ กรรมการรวบรวมไปคะแนน ผม
เอาไปแล้วนี่เอาแบบตัว
รอผู้บรรยายประกาศ แต่ดูเต้นด้วย <laughs> ยอดครับสุดยอดครับโอ้โหถือว่า เรียกเสียงฮือฮาให้กับแฟนมวย ที่เข้ามารับชมกันได้ ครับข้างครับ
Our first judges has given red 30, blue 27. Our second judges has given red 29, blue 28. Our third judges has given red 30 to blue 27. We have a
ไม่มีปัญหาครับ เป็นทางด้านมังกรขาวศิษย์แก้ววงครับชนะคะแนนซาจาร์ดที่นำไปไทยไปแบบสนุกครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับสำหรับคลิปนี้ผมบังรถต้องดาวผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยสวัสดีครับ